สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งแอป AirShou ด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ เนื่องจากว่าการติดตั้งแอป AirShou ด้วยตัวเครื่อง iPhone iPad เนี่ยมันมีปัญหาเยอะมากครับ ดาวน์โหลดไม่ค่อยได้กันเลยนะครับ มีน้อยมากครับที่ดาวน์โหลดได้กัน ตอนนี้ผมได้ลองดาวน์โหลดมาจากหลายที่มากครับ ทุกที่เลยผมโหลดไม่ได้เลย ผมก็เลยมาติดตั้งด้วยตัวคอมพิวเตอร์แทนนะครับ แล้วก็ในเมื่อก็ไหนๆก็จะติดตั้งอยู่แล้วก็มาทำคลิปสอนวิธีการติดตั้งไปด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งขวามือผมกำลัง streeming หน้าจอของ iPad เข้าไปยังหน้าจอโน้ตบุ๊กนะครับ ฝั่งขวามือที่ผมทำตัวอย่างให้ดูก็คือ ผมกำลังดาวน์โหลด AirShou จากตัวเครื่อง iPad นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมันจะดาวน์โหลดไม่สำเร็จนะครับ ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปนะครับไม่สามารถติดตั้ง AirShou ถ้าเรามาคลิกที่เสร็จสิ้นก็จะออกจากการดาวน์โหลดไปเลย แล้วก็คลิปนี้ไม่ใช่แอปนี้ก็จะไม่ติดตั้งนะครับ และถ้ามาลองอีกครั้ง มันก็จะดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็ดาวน์โหลดไม่สำเร็จอยู่ดีนะครับ ก็จะขึ้นวนๆๆอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตเตรียมสิ่งที่ต้องดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับสำหรับวิธีการ streeming หน้าจอ iPhone iPad ไปยังหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้ที่ผมกำลัง streeming อยู่มันไม่ต้องเสียบสายนะครับ ไม่ต้องต่อสายเลย แค่เปิด Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ สิ่งที่ต้องดาวน์โหลดในการติดตั้งแอป AirShou ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ มี iTunes นะครับ แล้วก็มี Cydia Impactor นะครับ แล้วก็แอปไฟล์ IPA ของแอป AirShou นะครับ คลิปนี้ปากอาจจะไม่ตรงกับ <laughs> มือนะครับ เพราะว่าผมตอนที่ผมกำลังทำอ่ะมันไมค์ของผมอ่ะมันพอพูดใส่ไมค์แล้วในโน้ตบุ๊กมันจะได้ยินเสียงไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็เลยมาบันทึกคลิปแล้วก็มาพากย์เสียงทีหลังแทนนะครับ ตัวนี้คือการดาวน์โหลด iTunes นะครับ การดาวน์โหลด iTunes ใส่คอมพิวเตอร์นะครับ หรือว่าใครใช้ระบบอะไรก็ดาวน์โหลดอันนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาลิงก์การดาวน์โหลด iTunes ด้วยตัวอื่นให้ไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือให้ใส่อีเมล address นะครับ คืออีเมล address ตัวนี้คือตัวที่ว่าเราสมัครไว้กับสมัคร Apple ID ไว้อะครับ ให้ใส่เข้าไปนะครับ สำหรับคนที่ดูอยู่จะใส่ตามผมเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ห่วงครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ใส่ตามได้เลย ก็แค่ ตัวนี้มันไม่มีความเสี่ยงนะครับ มันตัวเว็บ Apple มันจะแค่บันทึกสถิติอย่างเดียวนะครับ มันไม่ได้ เอาอีเมลของเราไปทำอะไรนะครับ ก็เมื่อใส่อีเมล address เสร็จแล้วก็มาคลิกที่ดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วจะขึ้นให้เราบันทึกนะครับ ก็ใครจะบันทึกไว้ที่ตรงไหนก็เลือกเอาเลยนะครับสำหรับของผมขอบันทึกไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ มันจะได้ง่ายต่อการ เข้าไปเปิดนะครับ ของผมอันนี้ได้โหลดไว้แล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยโหลดก็มาคลิกที่ save นะครับ แล้วก็ ของผมอะเน็ตมันช้าผมขออนุญาตข้ามขั้นตอนนี้นะครับ ขอปิดไว้ก่อนนะครับ อันที่2นะครับก็คือ Cydia Impactor นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมของแฮกเกอร์นะครับ มันก็อันเดียวกันกับ ตัว Jailbreak iOS นั่นแหละครับ สำหรับคนที่ใช้ Mac ก็ดาวน์โหลดที่คลิกลิงก์ที่ Mac นะครับ คนที่ใช้ Linux ก็คลิกที่ Linux นะครับ ของผมใช้ Windows ผมก็มาคลิกที่ Windows นะครับ ก็คลิกเข้าไปครับ เมื่อคลิกไปแล้วจะขึ้น ว่ากำลังดาวน์โหลดนะครับ เนี่ยครับเน็ตผมช้ามากจริงๆ <laughs> เหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตปิดการดาวน์โหลดไว้นะครับ เพราะว่าผมเน็ตช้าจริงๆ ไม่อยากจะมาทำให้เสียเวลานะครับ สำหรับคนที่ดูอยู่ก็ดาวน์โหลดต่อให้เสร็จนะครับ ทั้ง3อันนะครับ ผมขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ อันที่3ก็คือตัวไฟล์ IPA ของแอป AirShou นะครับ ก็มาคลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยครับ อันนี้ เมื่อคลิกแล้วก็ดาวน์โหลดต่อให้เสร็จนะครับ ผมปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ เมื่อดาวน์โหลดทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาเปิด โฟลเดอร์ที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ ผมบันทึกไว้ในดาวน์โหลดนะครับ สิ่งที่ดาวน์โหลดมาก็คือมี iTunes Setup นะครับ แล้วก็ Impactor แล้วก็ไฟล์ IPA ของ AirShou นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องมาติดตั้ง โปรแกรม iTunes นะครับ ในตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ สำหรับคนที่ติดตั้ง iTunes อยู่แล้วไว้อยู่แล้วนะครับ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องติดตั้ง iTunes นะครับ จริงๆแล้ว iTunes เนี่ยติดตั้งมาเราก็ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการติดตั้งแอป AirShou เลย ไม่เกี่ยวเลยนะครับ แต่ว่า ถ้าสำหรับตัวเครื่องที่ไม่เคยติดตั้งอ่ะ เมื่อเราเชื่อมต่อ iPhone iPad เราเชื่อมต่อไปยังคอมพิวเตอร์ ตัวคอมพิวเตอร์จะไม่รู้จักรุ่นของเรานะครับ จะไม่รู้จักรุ่นของตัวเครื่องของเรา และก็เมื่อใช้ Impactor นะครับ Impactor จะเอ๋อไปเลย ไม่รู้จักว่าเรา ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังเสียบตัว iPhone iPad เข้าไปยังคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว มันจะไม่รู้จักรุ่นของเรานะครับ มันเลยจำเป็นต้องติดตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องของผมช้าทั้งเน็ตทั้งคอมพิวเตอร์นะครับ การติดตั้ง iTunes ก็มาที่ Next นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะ เปลี่ยนภาษาก็ไปเปลี่ยนที่ Default iTunes Language นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ภาษาไทยนะครับ แล้วก็กด Install ลิงก์ทั้งหมดนะครับ ลิงก์ที่ต้องดาวน์โหลดมี iTunes มี Cydia Impactor แล้วก็ ไฟล์ IPA ของ AirShou นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ทั้งหมดไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่ติดตั้ง iTunes อยู่แล้วก็ข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการ ทำนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ทั้งเน็ตของผม ทั้งคอมพิวเตอร์ของผม <laughs> ช้าจริงๆครับ <laughs> จริงๆอะผมอยากทำมานานแล้วนะครับ สอนวิธีการติดตั้งแอป AirShou จากคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่ว่า เนี่ยครับตัว อุปกรณ์ของผมอะมันไม่มีความพร้อมเลยจริงๆ สเปคที่รองรับ iTunes นะครับ รู้สึกว่า CPU จะต้องมีความเร็วไม่ต่ำกว่า 1 จิกนะครับ 1 กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ ROM เอ้ย ROM ไม่เกี่ยวสิ RAM นะครับ RAM นี่น่าจะไม่ต่ำกว่า 1 กิกเหมือนกัน เอ้ย หรือว่า 512 จำไม่ได้ครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ iTunes นี่รองรับเครื่องสเปคต่ำนะครับ เพราะว่าคอมผมสเปคโคตรต่ำยังติดตั้งได้นะครับ ไม่ต้องกลัวครับเรื่องนี้ ระหว่างที่รอการติดตั้ง โปรแกรม iTunes นะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการ ใช้งานของ Impactor นะครับ ตัวนี้ก็มาแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์ ตัว Impactor นะครับ มาแตกไฟล์ไว้ที่ Impactor เป็นโฟลเดอร์นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ ตัว Impactor เนี่ย มันจะต้องใส่ Apple ID ของเราด้วยนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน ตัวนี้ขอแนะนำว่าอย่า ใช้อันที่บันทึก อย่าใช้อันที่เชื่อมต่อกับบัตรเครดิตเอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นโปรแกรมของแฮกเกอร์ นะครับ มันมีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งมีความเสี่ยงแค่ไหนผมก็ไม่ให้คำตอบไม่ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนนะครับ วิธีใช้งานเมื่อแตกมาแล้วเข้าในโฟลเดอร์ที่เราแตกได้มานะครับ แล้วก็มาที่ Impactor แล้วก็มาที่ Run as Admin นะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ว่าไม่เคยลง iTunes นะครับ มันจะขึ้นเป็นขาวๆอย่างเงี้ยครับ จะมีเป็นทัดเป็นหลายบรรทัดแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าตัวเครื่องยังไม่ตัวคอมพิวเตอร์ยังไม่รู้จัก ยังไม่รู้จักตัว iPhone iPad ของเรานะครับ จะขึ้นแบบนี้เลยครับ แล้วก็เมื่อผมทำการทดลองเสียบตัว iPad ของผมเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มาคลิกที่เชื่อถือในหน้าจอ iPad นะครับ หรือว่า iPhone ของผมที่เห็นว่า Impactor Cydia Impactor มันรู้จักตัวเครื่องของผมนะครับ เพราะว่า ผมเคยติดตั้ง iTunes มาแล้ว นะครับ แล้วก็ลบออกเพื่อมาสาธิตนะครับ มีข้อมูลพวก driver ของ iPad ของผม พวกข้อมูล พวก driver พวกiPad Support Apple Support พวกนี้ครับ ผมยังมีอยู่ในตัวเครื่อง มันก็เลยรู้จักนะครับ เมื่อเสียบมาแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ก็ปิดไปเลยนะครับ ผมได้ทดลองนะครับว่าถ้าหากว่าผมลบที่เกี่ยวกับ iTunes ทั้งหมด แล้วก็มาเสียบ ตัว iPad ของผมเข้าไปยังคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทดลองใช้ Cydia Impactor เมื่อผมลบข้อมูลออกหมดแล้วนะครับ เกี่ยวกับ iTunes Cydia Impactor จะไม่รู้จักตัวเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้น จำเป็นต้องติดตั้ง iTunes ก่อนนะครับ พอเราติดตั้ง iTunes แล้วมันพอเราเสียบเครื่องไป พอเราเสียบ iPhone iPad เข้ายังคอมพิวเตอร์ มันจะทำการค้นหา driver อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งให้เองโดยอัตโนมัติ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว ผมจะลองถอด สาย USB จาก iPad ยังกับคอมพิวเตอร์ถอดออกก่อนนะครับ แล้วก็จะเสียบไมค์ให้ดูนะครับ ตัว iTunes เนี่ย เมื่อเราเสียบตัว iPad เข้าไปยังคอมพิวเตอร์แล้ว มันจะเด้งขึ้นมานะครับ เด้งตัวโปรแกรม iTunes ขึ้นมา ตรงนี้ให้ปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เลย iTunes เนี่ย เมื่อเสียบมาแล้วก็ขึ้นตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็มาเข้าที่ เดี๋ยวนะครับ แล้วก็มาเข้าที่นี่ครับ มาเปิด Infector ที่เราแตกไฟล์เอาไว้ แล้วก็รัน Admin นะครับ เมื่อเราติดตั้ง iTunes เสร็จจะเห็นได้ว่ามันจะรู้จัก จะเห็นว่าจะขึ้นประมาณนี้นะครับ คือชื่อ iPad ของเรานะครับ วิธีการ ใส่ไฟล์ IPA ของนั่นนะครับ ของ AirShou นะครับ ก็มาที่ ทำตามใน ทำตามตัวอย่างที่ผมทำอยู่นะครับ ก็มาคลิกที่ ไฟล์ IPA AirShou นะครับ แล้วก็คลิก Open ก็ได้ หรือว่า ถ้าให้สะดวกกว่านี้ก็คือ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะครับ มาที่โฟลเดอร์ที่เราบันทึก ที่เราดาวน์โหลดแอป AirShou เอาไว้นะครับ ที่สะดวกง่ายกว่าก็คือลาก คลิกแล้วลากมาใส่ใน Cydia Impactor นะครับ ลากมาใส่ได้เลย เมื่อลากมาใส่แล้ว หรือว่าเปิดแล้วนะครับ มันจะขึ้นอันแรกให้ใส่ Apple ID Username ของเรานะครับ ก็คืออีเมลของเรานะครับ ตัวนี้อย่างที่เคยบอกนะครับว่าให้ใส่ อันที่ไม่เคยเชื่อมต่อบัตรเครดิตเอาไว้นะครับ และผมได้ลองใส่อันที่ว่าผม ไม่มีอยู่จริงอ่ะ ไม่เคยสมัคร Apple ID อ่ะ มันจะรู้นะครับ อ้อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่ติดตั้ง ตัว ไฟล์ IPA ด้วย Cydia Impactor นะครับ ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อใส่อีเมลเสร็จแล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ แล้วก็ คลิกโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ แนะนำให้สมัคร Apple ID ใหม่เลยก็ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่มีความเสี่ยงนะครับ เมื่อคลิกโอเคแล้วจะเห็นได้ว่ามันกำลัง นี่ครับ มันกำลังติดตั้งอยู่ ของผมใน iPad ของผมตอนนี้ ไม่มีแอป AirShou นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า ชื่อ AirShou จะขึ้นอยู่ ขึ้นแล้วครับใน Cydia Inspector นะครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยครับ ในหน้าจอ iPad ผมจะเห็นว่ามันจะมีแอป AirShou เข้ามาแล้วนะครับ ส่วนวิธีใช้งานแอป AirShou นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราคลิกที่ แอป จะยังใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตอนที่เราติดตั้งผ่าน ตัวเครื่อง iPhone iPad นั่นแหละครับ เมื่อเรามาคลิกจะต้องไปเชื่อถือก่อนนะครับ เชื่อถือตัวผู้พัฒนาแอปนะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ทั่วไป นะครับ แล้วก็ ลากมาที่การจัดการอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้จะขึ้นว่าชื่อ จะขึ้นชื่อ Apple ID ของเรานะครับ ตรงนี้ ก็มาคลิกแล้วก็ให้มาเชื่อถือนะครับ คลิกเชื่อถืออีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการ ติดตั้งแอป AirShou ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ผมขอการันตีจริงๆนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้ 100% นะครับ 100% จริงๆครับ ต่อให้มันโดนเครื่องแบนไปแล้ว พอเราล็อกแล้วก็มาติดตั้งด้วยคอมพิวเตอร์ตามขั้นตอนนี้ครับ มันก็จะใช้งานได้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปมาให้ดูกันอีกต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ